คือจะบอกว่ามันเหมือนนะคะเหมือนใน map Royale High มากที่สุดเลยนะ ตั้งแต่เราเล่นมา สองสาม map เนี่ย map นี้เหมือนมาก จะไม่เหมือนได้ไงทุกคนก็แบบยกเอา map นั้นมาเลยนะ ยกเอา map ของจริงมาเลย สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่หน้าเกมเว็บ Roblox นะคะวันนี้เราจะมาเล่นอะไรขำๆกันดีกว่านะ ต้นเหตุมันมาจากเพราะว่าพี่นิวเนี่ย search หา map Royale High คือ map นี้นะนี่ map นี้นะคะ map Royale High map นี้เป็น map นางฟ้าที่โอ้โหคนนิยมเล่นกันมาก แม้กระทั่งพี่นิวก็ชอบเล่นนะคะ พอดีว่าวันนี้พี่นิว search หา map Royale High นะทุกคนปรากฏว่ามันก็ขึ้น map Royale High มาเพียบเลยนะ อย่างเช่น map นี้นะคะนี่นี่อันนี้ก็เขียนว่า Royale High เหมือนกันนะคะแล้วก็นี่ Royale High School นะคะโอ้โหแล้วนี่ข้างล่างนี่อีกนะคะเพียบเลยนะคะก็เลยมีความอยากรู้นะคะว่าถ้าเกิดเราเข้าไปเล่นเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาทดสอบกันดีกว่าว่าระหว่าง map Royale High ของจริงกับ Royale High ปลอมเนี่ยมันต่างกันยังไงนะคะ อันดับแรกเลยนะคะพี่นิวขอเข้า map นี้ก่อนละกันนี่ Royale High Adopt Me ด้วยนะ มันชื่อว่า map Royale High Adopt Me นะคะเป็นการผสมผสานกันระหว่าง map Adopt Me กับ map Royale High นะคะโอ้ my god เอาละค่ะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นกันดูว่ามันจะเป็นยังไง ตอนนี้พี่นิวมาอยู่ใน map Royale High Adopt Me โอ้โห เดี๋ยวนะ นี่มัน Royale High ยังไงเนี่ย มันคือแบบว่าไม่มีความเป็นแบบนางฟ้าเลยนะคะ แต่ว่ามันมีความเป็นแบบ Adopt Me อยู่นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ายังไง ขอขยาย map ก่อนโอ้ เหมือนกับว่ามันมีอะไรให้เราเล่นนะ เดี๋ยวเรามาเล่นอันที่มันง่ายๆดีกว่านะคะ อันนี้เดี๋ยวนะ เราต้องเอาแบบธรรมดา what that เอ่อเดี๋ยวนะ ธรรมดา อันฟรี อ๋อ อันฟรีอยู่นี่ อ่า นี่เรามาเล่นอะไรกันเนี่ยเฮ้ย อ่ะ โอเค ฟรีนะคะ ฟรี อ่ะ ฟรีเป็นกล่องไม้ธรรมดา โอเค เหมือนกับว่าเราต้องทำการหลบหลีกป้ายป่ะ ตอนนี้มันก็เคลื่อนไหวอย่างช้าๆอยู่นะ เดี๋ยวมันก็จะไวขึ้นนั่นไงไวขึ้นแล้วนะคะ ว้าว เอามาดูกันว่าตรงนี้มันเล่นยังไงเนี่ย ตอนนี้พี่นิวก็ไหลไปเรื่อยๆนะคะทำไงอ่ะ จะไปด้านนู้นยังไง จะไปได้โอ้ยผ่านมาได้ด้วย โอ้โห ผ่านช่องเฉย แล้วไปทางไหนต่อ โอ้โห ข้างล่างนั่นคือ มีอะไรอีก โอ้โห ทุกคน เป็นแบบว่ารูปภาพสัตว์เพียบเลยนะคะอึ๊บ เอา เอาเฮ้ย มันก็มันขวางอะทำไงอะอ่ะ ลองเดินไปนะ เอาเดินอ่ะเดินไปได้นะบอกว่าแบบนี้เป็นการหลบสิ่งกีดขวางอ่ะตอนนี้พี่นิวก็ไหลไปเรื่อยๆนะคะ ไหลไป ไหลไป ไปดูกันว่าจุดสิ้นสุดจะเป็นยังไง ไหลไปเรื่อยๆเลยว้าย เอาเฮ้ยเดี๋ยวนะ มาโผล่ตรงเอ่อยูนิคอร์นนะคะ งงมาก <laughs> map ต่อมา มาดู map ไหนกันดี มาดู map นี้ก่อนละกันนะ ชื่อว่า map Royale High นะคะ นี่เลยดูจากภาพหน้าปกเกมแล้วนะ นี่มันแบบว่าเอาจาก map Royale High ของจริงมาเลยนะคะ เนี่ยแต่ว่าไม่รู้ว่าในเกมเป็นยังไงนะโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูกันตอนนี้พี่นิวก็เข้ามาอยู่ใน map แล้วนะคะอะไรกันเนี่ย What that บอกเลยนะ What that แล้วดูดิดูสีภาพในเกมนะคะสีภาพคือแบบน่ากลัวมากอะ่ะเดี๋ยวนะนี่มันอะไรเนี่ยนี่มัน map นางฟ้าเหรอขอบอกเลยนะคะว่ามันไม่ใช่ map นางฟ้าเลยอะ่ะเป็น map ที่หลอกลวงมากๆเลยนะคะมันเหมือนกับว่าเป็น map ธรรมดานะคะเออดูดิแล้วก็มีอะไรขึ้นให้เราซื้อตลอดเวลาเลยนะโอเคพี่นิวว่าเราผ่านไปดีกว่ากับแบบนี้นะไม่ได้เรื่องเลยอ่ะต่อไปนะก็มาแบบนี้กัน Royal High on Earth นะคะนี่แบบนี้ Royal High on Earth แปลว่าโลกเก่านะคะไม่แน่ใจว่าในแบบนี้ต้องการสื่ออะไรรู้แต่ว่าตั้งชื่อเหมือน Royal High ของจริงเลยนะแล้วก็เอารูปของเขามาด้วยโอเคเข้าไปดูกันอุ๊ยเดี๋ยวนะมีคนกดไลค์ต้อง หกพัน เลยนะคะเออแสดงว่าแบบนี้ก็น่าจะโอเคอยู่อ่ะลองเข้าไปเล่นกันนี่เราเข้ามาอยู่ในแมปแล้วนะคะอ้าวทุกคนเดี๋ยวนะงงมากแป๊บนึงทำไมรถไม่วิ่งอ่ะ ปกติรถจะวิ่งป่ะดูสิคะเอ่ออันนี้รถไม่วิ่งเดี๋ยวนะ แต่เราสามารถขับได้เหรองงมากเราสามารถขับได้เดี๋ยวนะขับได้หรือไม่ได้เหมือนจะขับได้แต่ก็ขับไม่ได้นะคะคือจะบอกว่ามันเหมือนนะคะเหมือนใน map Royale High มากที่สุดเลยนะตั้งแต่เราเล่นมา สองสาม map เนี่ยแบบนี้เหมือนมากจะไม่เหมือนได้ไงทุกคนก็แบบ ยกเอา map นั้นมาเลยนะคะยกเอา map ของจริงมาเลยแต่ประเด็นคือมันไม่มีชีวิตชีวาเลยนะคะทุกอย่างเนี่ยคือแบบว่าดูหยุดนิ่งไปหมดเลยอะแม้กระทั่งรถปกติของจริงอะรถมันต้องแบบว่าวิ่งนะคะอันนี้รถไม่วิ่งเลยอ่ะอันนี้ก็บินไม่ได้ด้วยนะคะของจริงบินได้นะคะของปลอมบินไม่ได้แต่ว่านี่คือเขาทำเหมือนมากนะคะ map ต่อมา Royal High School นะคะก็เป็นในแบบฉบับของเอ่อนางฟ้าโรงเรียนนางฟ้านะคะโอเคเข้าไปดูกันเลยกับแบบนี้นะคะตอนนี้พี่นิวเข้ามาแล้วนะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะอะไรนะ <laughs> นี่เราเข้ามาใน map Royal High School นี่แล้วนี่มันคือที่ไหนไหนละโรงเรียนไหนละนางฟ้าแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนอุ้ยมีด้านล่างด้วยเอ่อโอเค เดี๋ยวเราลองกระโดดลงไปดูนะ ว้าวสูงน่าดูไม่ใช่ map กระดูกหักนะ <laughs> ฮึบโอเคโอ้โหยืนแบบสบายเลยอ่ามาดูกันเฮ้ยเดี๋ยวนะมันมัน Royal High ยังไงอะเฮ้ยจะบอกว่าในนี้มีการแต่งตัวด้วยนะคะอ๋อ เป็นการแต่งตัวแบบนางฟ้าป่ะอ่าตรงนี้นะทุกคนนะเป็นการรีมูฟเครื่องแต่งกายอ่ะแล้วเราก็มาใส่กระโปรงดูนะคะกระโปรงใส่ไม่ได้ด้วยเป็นไงเล่ากระโปรงใส่ไม่ได้นะคะรู้สึกว่ามันจะมีหน้าตาให้เลือกด้วยนะคะอ่าหน้าตาใส่ได้อยู่นะคะหน้าตาก็ใส่ได้เปลี่ยนได้โอเค หน้าตาได้นะทุกคนแต่ว่าทำไมเราใส่กระโปรงไม่ได้อ่าตอนนี้ทรงผมพี่นิวซ้อนกันสามทรงสี่ทรงแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปรีมูฟผมออกก่อนแล้วกันนะคะอ่ารีมูฟผมออกก่อนโอเคเอาเว้ย <laughs> ไม่ยอมรีมูฟด้วย เดี๋ยว มันไม่ยอมรีมูฟให้นะคะจนพี่นิวต้อง reset ตัวละครตัวเองนะนี่ก็เลยมาเกิดใหม่นะทุกคนเอ๊ะเดี๋ยวนะ มีแบบบินได้ด้วยเหรอ พุ่นนะบินได้นะคะแต่ว่าบินไม่ยอมลงเลยนะคะเดี๋ยวนะทุกคนมันคอยจะจะบินขึ้นอย่างเดียวเลยอ่ะดูดิไม่เชื่อดู เนี่ยไปทางไหนไม่ได้เลยบินขึ้นได้อย่างเดียวนะคะจะทะลุจักรวาลแล้วอะ เอาแหละเดี๋ยวเรานะคะกลับมาที่แมปจริงกันดีกว่านะเพื่อมาดูความเปรียบเทียบแล้วก็ความแตกต่างนั่นเองนะคะอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นแมปจริงกันเลยอ่าตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในแมปจริงแล้วนะคะแมปจริงก็จะสวยแบบนี้แหละค่ะนี่เลยแล้วก็นี่เป็นชุดที่พี่นิวทำภารกิจมานะคะอย่างที่พี่นิวเคยทำคลิปไปแล้วอ่ะเดี๋ยวมาเปลี่ยนหน้าตาก่อนละกันครั้งที่แล้วนี่คือลืมเปลี่ยนหน้าตานะรู้สึกผิดมากเลยอ่ะเอาหน้านี้ละกันนะคะโอเคอ่าหน้านี้เขายังชั่วหน่อยนะเออก็ยังดูดี <laughs> ตรงหน้ามีเขียนว่า สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะเออดูดีอ่ะและนี่ก็คือแมปจริงนะคะก็ลองเปรียบเทียบกันดูอย่าหลงเข้าไปแมปปลอมนะไม่งั้นแล้วก็คุณอาจจะเสียใจนะคะแล้วก็อาจจะทำให้คุณตะลึงได้ว่าแมปปลอมเนี่ยเป็นได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอแต่ว่าเราไม่ได้เข้ามาแค่เปรียบเทียบเท่านั้นนะคะเดี๋ยวพี่นิวจะมาทำภารกิจหาไมโครโฟนนะเพราะว่ามีน้องๆบอกว่ามันยังเหลือไมโครโฟนนะคะไมโครโฟนฝังเพชรอีกอันนึงที่พี่นิวยังไม่ได้หานะคะในการที่เราเนี่ยจะได้ไมโครโฟนฝังเพชรมาเราต้องไปหาเปลือกหอยนะคะโดยการมาคุยกับผู้หญิงคนนี้นี่เลยค่ะมาคุยกับผู้หญิงคนนี้นะคะ นี่คนนี้นะคะนี่นี่นี่คนนี้เลยผมสีแดงคนนี้นะแล้วเธอก็จะให้เรานะคะไปตามหาเปลือกหอยมาสิบห้าชิ้นด้วยกันจะบอกก่อนนะคะว่าเอ่อเปลือกหอยเนี่ยหาได้ไม่ยากเท่าไหร่นะคะส่วนมากเนี่ยมันจะเป็นรูปดาวรูปหอยนะคะอยู่ตามซอกตามมุมนะคะก็หาได้เลยอันนี้พี่นิวหาไปได้แปดอันแล้วนะคะก็เหลืออีกประมาณเจ็ดอันด้วยกันแต่อีกเจ็ดอันนี้ด้านบนเนี่ยแทบหาไม่เห็นแล้วนะคะเราก็ต้องไปหาด้านล่างนั่นคือต้องมาหาที่ท่อนะคะด้านล่างท่อนี้อ่ะโอเคไปกันเลยวูบแบบนี้นะคะก็มาดูกันนะคะว่าจะมีหรือเปล่าเพราะว่าด้านบนเนี่ยพี่นิวไม่เห็นเลยนะคะอุ้ยทุกคนเจอจริงๆด้วยเจออันที่เก้าแล้วนะคะโอเคตอนนี้พี่นิวได้เก้าอันแล้วนะจะเจอไหมจะเจอไหมอุ้ยเจอโอ้โหอันนี้เป็นรูปอะไรเอ้าไปคว้าซะแล้ว อันนี้เป็นรูปดาวนะเมื่อกี้นี้เจออันที่สิบแล้วนะคะเหลือห้าอันอันที่สิบเอ็ดอันที่สิบอุ้ยเจอแล้วเจออีกแล้วนะคะอันที่สิบเอ็ดนะคะโอ้โหจะบอกว่าหาในท่อก็หายากเหมือนกันนะคะเนี่ยต่อไปอันที่สิบสองนะทุกคนเอ้ยเจออีกแล้วโอ้โหเปลือกหอยเลยเป็นรูปเปลือกหอยเลยนะคะอ่ะทุกคนรู้สึกว่าเอ่อในท่อน่าจะหมดแล้วนะคะเราต้องมาหาด้านบนท่อแล้วแหละเทคนิคพิเศษคือการใช้มุมมองนี้นะคะนี่มุมมองแบบว่ามุมมองแรกเลยมุมมองแบบนี้นะคะที่แบบว่าเป็นมุมมองที่ไม่เห็นตัวเรานะเราจะเห็นสิ่งที่เราต้องการหาได้ง่ายขึ้นนะคะอุ๊ยนี่ไงบอกแล้วว่าง่ายขึ้นนี่เจออยู่ตู้นี้อันนึงนะคะตอนนี้พี่นิวได้มาสิบสามอันแล้วตอนนี้เหลือแค่สองอันเท่านั้นนะคะ หาไม่เจอนะเดี๋ยวนะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจออีกอันหนึ่งแล้วอันที่สิบสี่ สุดยอดวาร์ปเข้าให้เฮ้ยทุกคนเหมือนกับว่าพี่นิวเห็นอันที่สิบห้าแล้วนะคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ใช่ไหมอะแป๊บหนึ่ง เฮ้ยใช่ โอ้โหดวงดีเจอแล้วสิบห้าอันนะคะยูฮูถือว่าก็หายากนิดนึงไม่ถึงกับมากเพราะว่าอันที่หายากที่สุดน่าจะเป็นหาถุงช้อปปิ้งนะคะอันนั้นคือหายากจริงนะทุกคนอันที่เป็น quest รองเท้าคือหายากสุดนะโอเคตอนนี้เราได้เอ่อไมโครโฟนฝังเพชรมาแล้วเรียบร้อยนะคะเราก็ไปหาบุคคลท่านนี้เลยบึ๊บเนี่ยนี่เธอก็บอกว่าฮู้ดีใจจังเลยนะคะแล้วมาดูกันนะว่าเธอจะมอบอะไรให้แก่เราแน่นอนต้องเป็นไมโครโฟนฝังเพชรแน่นอนนะคะตอนนี้ตื่นเต้นมากว้าวได้มาแล้วนี่เลยนี่คือไมโครโฟนฝังเพชรนะคะยูฮูแล้วพี่นิวก็จะได้ไมโครโฟนมานี่เลยค่ะไมโครโฟนฝังเพชรนะคะเอาเป็นสีเดียวกับชุดละกันนะคะทุกอย่างต้องเป็นสีเดียวกันเรียบร้อยเย่ได้มาแล้วนะคะไมโครโฟนฝังเพชรที่อยู่ในมือตรงนี้นะคะนี่นี่ตรงนี้นะทุกคนนะแล้วก็มีอย่างหนึ่งที่พี่นิวได้มานั่นเป็นหมวกวันปีใหม่นะคะ เอาสีเดียวกันเป็นรถนี่ทุกคนเนี่ย ทั้งตัวนะเป็นสี rainbow หมดเลยนะคะเป็นสี rainbow ทั้งตัวจริงๆ <laughs> น่ารักจะบอกว่าหมวกหายังไงหมวกก็อยู่ในกล่องสมบัตินะคะเราต้องหาตามซอกตึกนะคะทุกคนก็ละค่ะวันนี้พี่นิวนะคะได้มาทำภารกิจนะเปรียบเทียบแบบนางฟ้าจริงกับแบบนางฟ้าปลอมนะคะก็ปรากฏว่าแบบนางฟ้าปลอมนี่คืออย่าเข้าไปเล่นจะดีกว่ามาเล่นแบบนางฟ้าจริงดีที่สุดนะคะ <laughs> แล้วก็ได้มาทำภารกิจหาไมโครโฟนฝังเพชรนะคะแล้วก็นี่เลยมีหมวกวันปีใหม่นะคะถ้าเกิดใครยังหาตรงไหนไม่ครบเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะเดี๋ยวพี่นิวจะตอบเท่าที่ตอบได้แล้วกันนะเอาละค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บนี่เป็นไงล่ะท่าร้องเพลงเราสวยไหมล่ะ <laughs> ดูท่าจับไมค์ซะก่อนเท่มากเลยนะทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงให้ทุกคนฟังกันนะคะใครฟังไม่ได้ก็ฟังใครฟังได้ก็ไม่ต้องฟังนะคะ